ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนคลิปนี้มาดู มาดูดับนั่นเพื่อนนะ ดับหน่วยล่าง ดับหน่วยล่างสองสูตร แต้มดับล่าง ที่ผมยังไม่ถ่ายเห็นเพื่อนไป แต้มดับล่าง ลองดูว่าแต้มดับมันเหลืออยู่แต้มเดียวของผมงวดนี้จะเข้าไหมเพื่อน <coughs> วันนี้เหลือแต้มดับ แต้มเด่นเหลืออยู่แต้มเดียวถ้าถ้า ถ้าสูตรที่จะผมจะนำถ่ายเห็นเพื่อนไปนี่ดูนี่ถ้าเกิดมันเข้าหมดนั้นเพื่อนนะเราจะเหลือแต้มอยู่ชุดเดียวแต่ผมก็จะจะกันไว้ให้หมดนั้นเพื่อนนะถึงว่าถ้าเกิดว่าแต้มมันผิดเราก็ต้องมีตกกัน อ่ะคลิปนี้ ดูดับ ดับแต้มสองตัวล่างแล้วก็ดับหน่วย ดับหน่วยอาจจะถึง ดับสิบด้วยนะเพื่อนนะถ้าเวลาพอ พรุ่งนี้ก็รู้ผลแล้วเพื่อน เห็นในหลายสำนักก็จับกันออกมา บางคนก็ไปเชียร์เลข นี่นั่นเพื่อนนะก็แล้วแต่ใครช่องเราสำหรับช่องเรา เราก็ทำตามสูตรสูตรที่เรา นำถ่ายเห็นเพื่อนไปมันก็เข้ายังไม่เคยหลุดเราก็ต้องถ่ายตามตามนี้นั่นเพื่อนนะ <coughs> ก่อนเข้าดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ เลขแค่หน่อยเดียวนั้นเพื่อนนะเลข ฝั่งละสองตัว ผลออกตรงกลางแต้มดับอยู่ซ้ายมือ ดับหน่วยอยู่ขวามือ ก่อนจะปิ้ว ดูงวดที่ยี่สิบห้าเลยนะเพื่อนนะ อืมนี่งวดที่ยี่สิบห้าเลยเพื่อน ฝั่งนี้ก็ติดอันนี้อีก อ่ะนี่พอดี ลงอีกนิดนึงมัน อ่ะ ดูสักตรงนี้พอ ไม่เคยผิดนะเพื่อนนะไม่เคยผิด แต้มดับสองตัวล่างก็ยังไม่ผิด ดับสองตัว ดับหน่วยก็ยังไม่ผิด ปีกว่านั้นเพื่อนนะปีกว่ายังไม่เคยผิด ผมจะไม่ผมจะไม่ติ๊กนั้นเพื่อนนะ ผมจะไม่ติ๊กไม่วงเพื่อนดูเอาว่า อันนี้คือแต้มดับสองตัวดับดับสองตัวล่าง ดับดับสี่ดับห้า ออกมาแต้มสอง ดับหน่วย ดับหน่วยสองสูตรสองสูตรผมเขียนลงสองช่อง สองสูตรเขียนลงสองช่องอันนี้สูตรเดียว สูตรเดียวเพิ่มเพิ่มเพิ่มไปสองตัวยังไม่เคยผิด เป็นแต้มดับ นี่สูตรเดียวนี่สองสูตร จะเพิ่มหนึ่งไปก็ยังไม่เคยมาเพิ่มหนึ่งไปก็ยังไม่เคยมา อย่างนี้ก็ แต้มหกอย่างนี้ ดับก็อยู่ ดับหน่วยไม่มี ดับหน่วยไม่มี อันนี้ก็แต้มดับ แต้มดับ นี่แต้มอะไรนี่ แต้มแปด ดับสามดับสี่ ดับศูนย์ ดับหนึ่ง ยังไม่มานั้นเพื่อนนะแต้มยังไม่มา <coughs> ไปไปดูงวดสุดท้ายเลยเพื่อนเราไปดูดับสิบอีกที่หนึ่ง แต้มดับดับดับแต้มหนึ่งดับแต้มสอง งวดที่ผ่านมา หนึ่งกับสองดับ มาเจ็ดเจ็ดแต้มสี่ ดับหน่วยดับหน่วย มางวดนี้ แต้มดับ แต้มดับผมถ่ายเพื่อนไปรู้สึกว่าผมจำได้มีแต้มสี่ แต้มสี่ แต้มสี่แต้มแต้มอะไรเพื่อนแต้มหกแต้มเจ็ด ก็ ติดดับไปสองตัวนั้นเพื่อนนะติดดับไปสองตัว ดับหน่วยเลขแปด เลขแปดที่ ช่องเราหาได้เลขแปด ไม่ต้องเอามาหน่วยนั้นเพื่อนนะเอาไปไว้หลักสิบไม่ต้องนี่ ไม่ต้องว่าซื้อซื้อไม่กลับแล้วตับแตกอะไรเพื่อน ห้าดับถ้าห้าดับเสร็จแล้วเก้าไม่ไม่มานั้นเพื่อนนะ เก้าจะไม่มาในเลขล่างถ้าถ้าห้าดับแล้ว ห้าดับแล้ว เลขแปด กับเลขเลขห้า มีบางสำนักเขาเชียร์เลขเก้านั้นเพื่อนนะแต่เราไม่เชียร์เลขเก้าถ้าถ้าห้าดับหน่วยแล้วเก้ามาไม่ได้ เก้าจะมาไม่ได้เลขล่างงวดหน้านี้จะไม่มีเก้า <coughs> ก็แต้มเราเหลืออยู่แต้มเดียว อ่ะ เดี๋ยวผมเอาใบนี้มาวางเสร็จแล้วค่อย เปิดดูไอ้นั้นให้เพื่อนดูอีกทีหนึ่งดูดับสิบอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมันจะช่องมันจะโบเบ ดูดับสิบนั้นเพื่อนนะที่นี้ ดับสิบล่าง ไหนล่ะอยู่ไหนล่ะ หายไปแล้ว เปิดเลย ดับสิบล่าง สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบหกงวด สี่สิบหกงวดผมยกเล่มมาเลยนะเพื่อนนะผมไม่ได้ลอกมานะ ยกเล่มมาถ่ายเพื่อนไปเลย ดูงวดปัจจุบันเลยเพื่อน <coughs> ตัวกลาง ตัวกลางเพิ่งจะผิดนั่นเพื่อนนะตัวกลางเพิ่งจะผิด ดับสิบ ตำแหน่งตำแหน่งตัวนี้ผิดหนึ่งงวด ข้างบน เลขหกผิดหนึ่งงวด สูตรนี้ตัวกลางผิดหนึ่งงวด ตัวนี้ผิดหนึ่งงวด มางวดสุดท้าย อันนี้ดับดับสิบ ดับสิบ สูตรนี้เพิ่งเพิ่งผิด เพิ่งผิด สูตรเดินมา สี่สิบห้างวด สี่สิบห้า มาผิดที่สี่สิบห้าตัวกลาง สูตรสูตรนี้ผิดหนึ่งงวด ตัวสุดท้ายตรงตรงนี้ยังไม่เคยผิด เลขสามเลขหกยังไม่เคยผิด เลขสามเลขหกเลขสามเลขสี่ยังไม่เคยผิด เลขสามเลขหกยังไม่เคยผิดผิดตรงกลาง ผิดตรงกลาง ผิดตรงนี้ ผิดตรงนี้ เลขสามเลขหกยังไม่เคยผิด เลขสามเลขหกยังไม่เคยผิด เลขตัวเดียวกัน สองสูตร ตัวเดียวกันทั้งสองสูตร เลขเจ็ดตำแหน่งเลขเจ็ดนี่ผิดหนึ่งงวดตำแหน่งเลขสี่ผิดหนึ่งงวดตัวกลาง กับตัวท้าย อ่ะ ดูแต้มดับอีกทีนึงนั่นเพื่อนนะอันนี้ดับสิบนั้นเพื่อนนะ แคปไว้นั้นเพื่อนนะดับสิบนะดับสิบดับสามดับหกดับเจ็ด ดับสามดับสี่ดับหก ดับหกดับสิบล่าง แต้มดับอีกสูตรหนึ่งดับแต้มเก้า ตรงไหนล่ะ อยู่กับ หน่วยล่าง อยู่กับหน่วยล่าง เดี๋ยวผมยกออก อยู่ในเล่มนี่แหละเพื่อนหน่วยล่าง นี่ ไม่ต้องยกไปไหนเลยอยู่กับตรงนี้เลย ตำแหน่งนี้นั่นเพื่อนนะ ที่ผมวงสีเขียวลงมาข้างล่างนี่ ดับแต้มแปด หนึ่งงวดผิดหนึ่งงวด ดับแต้มแปดผิดหนึ่งงวด ผิดงวดนี้ตั้งแต่เป็นสูตรมายังไม่เคยผิดสามสิบงวด สามสิบงวด ดับแต้มแปดออกสองหกแต้มแปด มางวดสุดท้าย เลขเก้า ดับ ดับ แต้มเก้าดับ แต้มเราเหลืออยู่แต้มเดียวคือแต้มสี่ เก้า ติดดับ เก้าติดดับ ดับหกดับเจ็ด ดับเก้า ดับหกดับเจ็ดดับเก้าแต้ม ดับ ดับสิบ ดับหน่วยอันนี้ดับหน่วย ดับหน่วยยังไม่เคยผิดแปด แปดกับห้าดับหน่วย สามกับหก ดับสิบ อ่ะ ผม จะเขียนอีกไหมเพื่อนไม่ต้องเขียนแล้วมั้ง มันคงรู้แล้ว แต้มดับมีแต้มหกนั้นเพื่อนนะแต้มหกแต้มเก้าแต้มหกแต้มเจ็ดแต้ม แต้มหกแต้มเจ็ดแต้มเก้า หก เจ็ดเก้า ดับหน่วย ดับหน่วยดับแปด ดับห้า เขียนอย่างนี้ ดับสิบดับสาม ดับหก <coughs> สูตรที่ยังไม่ผิด แล้วก็ ดับสิบดับแปด ดับแปดดับห้า สิบ ดับหน่วย <coughs> วาย โทษนั้นเพื่อนนะ จังหวะไอเพื่อนเฮ้ย ไอก็ไอจริงๆ อ่ะผมเขียนให้ดูแค่นี้นะเพื่อนนะ แต้มดับล่าง ดับหก ดับเจ็ดดับเก้า ผิดหนึ่งงวด ผิดหนึ่งงวด อันนี้ยังไม่เคยผิด เขียนสลับกันเปล่านี่เพื่อนนี่ เขียนสลับกันแน่นอน แปดแปดนี่ แปดนี่ดับหน่วย เขียนสลับกันเพื่อน คลิปนี้ไม่สมบูรณ์นะเพื่อนนะไอ แต่ก็ยังดี ดับสิบ ดับสิบ มองไม่เห็นเลย ยังไม่แห้ง ดับหน่วย เละไปหมดเลย เขียนใหม่ แต้มดับแต้มหก แต้มเจ็ด แต้มเก้า ดับสิบดับสาม ดับหก ดับหน่วยดับแปด ดับห้า แต้มดับข้างบนนั่นเพื่อนนะแต้มดับข้างบน คลิปนี้ไม่ดีเท่าไหร่ อันนี้แต้มนั่นเพื่อนนะแต้ม ดับสิบ ดับหน่วย ดับหน่วยล่าง อ่ะอันนี้พอนี่ได้เขียนเสร็จแล้วก็นี่ แต้มดับสองตัวล่าง ดับสิบ ดับหน่วย ว่าเลขเราที่หาให้ได้เพื่อนไป เลขแปดก็อยู่หลักสิบอยู่แล้วไม่ต้องกลับนะเพื่อนนะ ไม่ต้องกลับ <coughs> เมื่อเลขไม่ต้องกลับ อันนี้ก็ดับหน่วย นี่ดับสิบ หลักสิบเราหาได้เลขแปดตัวเดียว เลขเด่นสองตัวมาตัวมีเลขแปด <coughs> เพราะฉะนั้น เก้าไม่น่ามาแต้มเราเหลือแต้มสี่แต้มเดียว อ่ะคลิปนี้เท่านี้เพื่อน คลิปนี้เอาเท่านี้ ไอด้วย อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ